ก็พอ
นะ นะลุงซักก็ไปเอาอาหารมาแล้วนะครับ มามาดูกันนะครับผมจะอยู่ตั้งบนทายให้หันกว้างๆนะครับว่าป่ามันเป็นยังไง ไส้ป่าก็ประมาณยังไงนะฮะ ลุงซักลุงซักลุงซักลองมาใกล้ๆกันเหรอ เออนี่ถ่ายป่า ดูนะครับ มันหายไปแล้วครับ กูคุณกระบะมาแล้วครับขึ้นจุบจับจับละเดี๋ยวก่อน ส่วนมากตะเพียนนะครับขาตะเพียนนะครับดู
วายที่มา
เดี๋ยวก่อน
ตั้งเลยครับ ตั้งเลย
มาแล้วนะครับเริ่มหู้แล้วนะครับเอา ผมนี่เปิงใจตะเพียนขนาดครับโลก็มีสองตัวโลปลายก็มี นะฮะ
ปลาอัน
เนี่ยฮะสวายก็มีตะเพียนก็มี
ปลาอัน มามูล
ปลานิลถ้าอย่าบตันถ้าอย่าอยู่ปื้นนะครับ
ที่โก
โอ้ไอ้ดุกหลวงมาแล้วครับนี่จำได้อยู่เนี่ยไอ้ดำน่ะดู
โอ้น้อยดำมาแล้ว
นั่นน่ะ กดค้างหน่อยห้านุก
โอ้โหโยน
ดูดูดูเอามาดูเราโซขนาดครับผมเนี่ยดูนะมาดูป่านะครับนี่ มาแล้วครับ นะ
กุ้งอย่างหัวโยน
โอ้ เปิดบันไดได้จะแจ้งก็พร้อมกันนะครับผมราคาบัตรใดก็จะแจ้ง ล่วงหน้าแต่ตอนนี้ก็ เพื่อผลคำนวณก่อนนะครับ
ก็กลางมีอ่ะ
นี่ฮะ
โอ้นี่สบายไหลเลย
แต่ว่ามันมากับก่อนนะ
จะได้ปลาบึกก็มีอ่ะ เอาปลาบึกไปแหมหมดหวังว่า โอ้โยนมาละโยนมาละอัน มีห้าตัว
ดู
ตรงนี้โอ้มันยังมากับ
นี่ครับ
มาหลายที่ละ มาตั้งให้ได้ละ
มันกดโยนไหนมันก็เข้ากินหมดนะครับนะ
ปลาเนี่ยมันโอ้
ตอนนี้ระดับน้ำก็อยู่ที่
โอ้นี่ปลาดุกกันนะนะ
สามเมตรนะครับสามเมตร
ก็กลางมืออ่ะ
แต่ก่อนมันอยู่ที่นี่เลยนะน้ำมันขึ้นถึงนี่เลยนะครับที่ผมทายเขาแล้วนะฮะตอนนี้น้ำแห้งลงไปละ
เอามันลบจากฟ้านั่น
นะฮะ
โกสวายตก
นะฮะนะครับนะก็มีไข่หมดเลยนะฮะทั่วหมดเลยนะฮะ นะโยนทางใดมันก็ตัวไปกินหมดนะครับนี่ฮะ นะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดให้พร้อมกันนะครับดูข่าวๆไปก่อนนะฮะ ให้มันคันไปก่อนนะครับ เปิดเดินได้แต่ลุงซัก
อันนั้นล่อขนาด
เนาะ กดได้ได้หน่อย
เอาตอนนี้บอก็เปิดจะหนักอยู่นะ
เดี๋ยวถ้าเขาบอกก็กลางมือถ้าเขาบอกก็กลางปล่อยอ่ะต้นเดิน
นะ ดู โอ้เอาต้นเดินก็ได้ต้นเดินมีนา วันไหนก็ได้เนาะเดี๋ยวก็แจ้งกำ ราคาบัตรก็แจ้งกำนะ ก็แต่มันได้กี่ล็อกเดี๋ยวก็บอกมาเนาะ
ครับพอตอนนี้เลย มีต้นหอมปลา
จะจะแปลงล็อกแล้วก็เขียนเบอร์ไว้เนาะ มาก็จกเอาเนาะ ล็อกสักสองเมตร นะนี่ครับ ก็คงมางอมมาครับดูจากป่านะฮะก็ มันมีการอัดอาหารใดๆนะครับก็เพราะมันก็กันเหลือนี่ก็ฮือป้อมบอกไหวแล้วครับนี่ มันเปลืองอาหารครับผมก็ เอามาฮือโต๊ะกันเลย นะ ดูเอา อาหารที่ใจก็เป็นเนี่ยฮะ เบทาโกแปดสี่สามนะครับอาหารที่ใจพื้นๆที่เลี้ยงอยู่นี่นะฮะ โอ้ นี่ได้ได้ปลาดุกเนี่ยตัวเดียวพอแล้วนี่ ดู
รถกลางเนี่ย
โอ้กดกลางอ่ะ ดู อ่ะ ก็มหาศาลนะครับผม มีทุกจุดนะฮะโยนไปก็มีทุกจุดนะครับเนี่ย มันจะว่ามีจุดเดียวนะฮะแต่เขาผมเดินไปพูดอะไรขี้ข้านไก่ครับ
นี่แล้วมันมีโลก
นะ
เอาไหน
อ่ะเดี๋ยวรายละเอียด
ใช่ปะ
เบอร์โทร ผมจะแปะไว้ในคลิปนี้นะครับผมเบอร์โทรรายละเอียด เบอร์โทรก่อนนะครับ แล้วก็เรื่อง วันที่อย่างเดียวจะลงในผ่านชมรมหน้าเฟซแหมกำนะครับผมนะเอาเบอร์โทรลุงซักก่อนมันต้องโทรหาผมนะครับมันต้องแชทหาผมนะโทรหาลุงซักเลยนะครับ นะครับผมเนาะ นะโอเคพอสังเขปนะครับมานะดูโอ้มาสาร นะเอาตามพริกรอเลยก็ได้ก้าเนี่ย โอ้สวายนักแต่ ตะเพียนก็นัก นะ โอเคครับผม ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวจะโพสต์วันนี้เลยวันนี้วันที่อย่างเหรอ วัน
วันเกิดอ่ะ
วันนี้วันที่สิบห้า
โทร โทรหน่วย
วันนี้วันที่สิบห้า
เนี่ย
กุมภานะครับนะ
โทรหาหน่วยเลย
ก็ลุงซักบอกว่าจะเปิดก็ประมาณ ต้นเดือนมีนานะครับวันไหนได้แจ้งกำโอเค